ล่าสุดไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับผม <laughs> ชื่อเพลงว่าอะไร ขอให้อะไร โอเค โอเค ถือว่าทำการบ้านมาดี รู้จักชื่อเพลงแล้วสามารถร้องกันได้ไหม โอเค งั้นต้องลองนะ งั้นต้องลองนะ ถ้าร้องไม่ได้ให้พี่ทำโทษอะไรครับ เนี่ยพูดเล่นพูดเล่น <laughs> โอเค เพลงต่อไปของพวกเรานะครับ มีชื่อว่าขอให้โชคเลวนะครับผม แต่ก่อนที่พวกเราจะเล่นเพลงนี้นะครับ อยากจะให้ทุกๆคนนะครับผม พูดพร้อมกันว่าโชคเลวนะครับผม เวลาที่พวกเราพูดว่าขอให้ให้ทุกคนพูดว่า เวลาที่พวกเราพูดว่าขอให้ให้ทุกคนพูดว่า โอเค ลองดู ขอให้ ตรงนี้ได้ไหม ได้ไหม ไม่ขอตังค์ให้คุณพ่อคุณแม่ให้พี่ได้ไหม <laughs> ล้อเล่นนะล้อเล่นนะ ขอให้ สุดยอดมาก ด้านนี้มีคนอยู่ไหมครับ มีแต่ทีมงาน ด้านนี้พร้อมไหม โอ้เสียงพอ เอาใหม่ ด้านนี้พร้อมไหม ขอให้ สุดยอด โอเค ต่อไป ทั้งหมดทั้ง3ทิศ พร้อมๆกันมา one two three ขอให้ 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 ขอให้โชคดี วันนี้สวยหน่อยนะ ช่วยกัน I broke a song I wrote about all the things that you did. ไม่ต้องไปค้นว่าเป็นใคร ไม่ต้องรู้ แต่ที่รู้คือเธอไปกับเขา Hey how's it been my old friend ได้ยินว่าเธอเริ่มชัดเจนกับคนนั้น คนที่เคยเข้ามาเมื่อตอนเราพบกันคนคนนั้น นั้นไงจำได้เปล่า งั้นขออวยพรกับเธอครั้งสุดท้าย มอบความยินดีกับความโชคร้ ขอให้เธอรักกันนานๆอยู่ในโลกของยมบาลเพราะฉันนั้นโคตรเจ็บโคตรเข็ดกับคำปลอมๆของเธอขอให้เธอรักกันดีๆอยู่ในโลกของอเวจีจบแล้ว ขอให้โชคดี คบกันเธอไม่พอสักที คบไปมันก็ดูดี ต้องเธอสอบไปแล้วสิ คบเขาคงจะขอสิเธอมารับให้เขาเข้ามาเธอคงคิดว่าเขาเข้ามาเธอเลยสวมบทบาทเพื่อมาชิงมาก่อน งั้นขออวยพรกับเธอครั้งสุดท้าย ขอให้เธอรักกันนานๆอยู่ในโลกของยมบาลเพราะฉันนั้นโคตรเจ็บโคตรเจ็บกับคำปลอมๆของเธอขอให้เธอรักกันดีๆอยู่ในโลกของอเวจีจบแล้ว ขอให้โชคดี ขอให้เธอรักกันนานๆอยู่ในโลกของยมบาลเพราะฉันนั้นโคตรเจ็บโคตรเจ็บกับคำปลอมๆของเธอ ขอให้เธอรักกันนานๆอยู่ในโลกของยมบาลเพราะฉันนั้นโคตรเจ็บโคตรเจ็บกับคำปลอมๆของเธอขอให้เธอรักกันดีๆอยู่ในโลกของอเวจีจบแล้ว ขอให้โชคดี จบแล้ว ขอให้โชคดี
สุดยอดมาก